อ่าครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับนี่นะครับหน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับปั๊มตัวใหม่จากค่าย เอส ไฟว์ นะครับเป็นปั๊มไฮดรอลิกแบบใช้สายสลิงดึงนะฮะราคาสุดคุ้มนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัว gen ใหม่ครับอัปเกรดขึ้นมาหลายจุดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอันนี้ผมติดตั้งให้โดยใช้มีตัว spacer เป็นหนึ่งร้อยหกสิบคือในชุดกล่องของ เอส ไฟว์ ตัวนี้นะครับจะมี spacer มาให้ทั้งสองแบบเลยนะฮะมีหนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยหกสิบรองรับทั้งหน้าหลังติดตั้งมาให้เลยก็คือว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ให้เหมาะกับรถคุณลูกค้าได้เลยนะครับผม นะแถมมาให้เลยนะ อย่างที่สองครับตัวว่าออกแบบขององศา ในตัวนี้นะครับเห็นไหมมันจะหลบ ใครมีปัญหาเรื่องติดเขาเรียกว่านะ
ซีสเต
seat stay นะครับผมนี่ตัวนี้ออกแบบหลบมาเห็นไหมฮะ จะห่างเป็นนิ้วเลย นะไม่ไม่ติดตัว seat stay นะครับผมตัวนี้ออกแบบได้ดีมากๆเลย แล้วก็พออย่างนี้ทำให้ตัวสายเนี่ยเวลาเขาเรียกว่าช่วงงอมันจะน้อยลงเนาะ นะครับผมนี่เราติดตั้งกับตัวหนึ่งร้อยหกสิบก็ สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาเบรกให้ดูกันว่าเป็นยังไง ครับผมตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าอุปกรณ์ให้มาแน่นๆเลยนะครับผมอย่างแรกคือเรื่องของตัวใบดิส ใบดิสนะครับตัวนี้จะให้มาสองขนาดคือจะเป็นใบดิสขนาดหนึ่งร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนะฮะสามารถใช้ติดตั้งได้ก็คือจะเป็นองศาเซตแบบโปรเลยนะครับผมเมื่อกี้หนึ่งร้อยหกสิบเราติดตั้งไว้ที่เฟรมมาเนาะนี่
อันนี้เป็น ร้อยสี่สิบ ที่ให้มา
แล้วใบดิสที่เขาให้มานะครับผมพิเศษให้มาตัวนี้ก็เป็นใบดิสแบบสองชั้นนะฮะสวยงามนะครับใช้งานได้ดีเลยหนาดีด้วยนะฮะ นี่ ให้ดูกันสวยจริงๆครับถึงจะเป็นของที่เขาเรียกว่าเพิ่มเติมให้มาก็คุณภาพดีเลยนี่ spacer ของตัวชุดหน้านะครับเห็นไหมมันจะมีบอกเลยว่า อ่าอัพร้อยหกสิบนี่ เห็นไหมร้อยหกสิบร้อยสี่สิบใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับผม ชุดน็อตนี่ชุดหน้าชุดหลัง ตัวเพิ่มให้มาติดตั้งมาให้เสร็จสรรพเลยตัวนี้น่าจะเป็น น็อต ใบดิสอ่าดิสใบดิสนะครับโมมีให้มาด้วย นะครับนี่ เอส ไฟว์ นะครับผม น้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบกรัมเท่านั้นเองเดี๋ยวผมชั่งให้ดูไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะลองดูนะ อ่าเอานี้ อืม เบามากๆนะครับผมตัวนี้แล้วก็ระบบน้ำมันก็คือใช้เป็นแบบ mineral oil นะฮะ mineral oil สามารถใช้ของ Shimano เปลี่ยนได้เลยนะครับผมถ้าเกิดแบบเรื่องของน้ำมันเนี้ย อุปกรณ์หาง่ายคุ้มจริงๆ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นคุณลูกค้าเบรกหนึ่งคู่ใบดิสอีกหนึ่งคู่ใบดิสนี่ตกใบหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย เลยนะนี่เขาแถมมาให้เลยด้วยโอ้ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตแบกดูว่ามันจะแบกล้อลากกันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ก็ต้องเละ